สวยๆงามๆเลยจ้า ดูรากของเขานะคะ เบิ่งรากเขาจ้ะพี่น้องจ้า ดูรากของเขานะคะ พี่น้องมา อันนี้น้ำของเรา ก็มีลดไปบ้างนะคะ น้ำของเราก็มีลดลงไปน้อยหนึ่งจ้ะพี่น้อง ปิดฝาก็ระวัง ระวังใบเขานะคะ เพราะว่า ของเราเฮ็ดชิดกันเกินไปจ้ะพี่น้อง ของเราทำกันชิดกันเกินไปนะคะ เวลาเราปิดฝาแล้วก็พยายาม ไอ้นี่จ้ะพี่น้อง เบิ่งพี่น้องเบิ่งเด้อ พี่น้องจ๋า อันนี้งามมากเลยนะคะ นี่นะคะ อันนี้รากเขาเด้อพี่น้องเด้อ ดูรากเขานะคะ อันนั้นที่เป็นรู เฮาเจาะแปดรูด้วยจ้ะพี่น้อง เราเจาะแปดรูนะคะ แต่ผักมันแออัดกันเกินไปนะคะ เราก็เลยเอาผักออกไปเนาะ เราก็เลยเอาผักออกจ้ะพี่น้อง ผักมันแออัดกันเกินไป เราก็เลยเอาผักออกนะคะ อันนี้สลัดแก้วนะคะ มันคือบ่ห่อบุพี่น้อง สลัดแก้วจ้า ใบใหญ่ๆ กอใหญ่ๆ เลยนะคะ พี่น้องบอก งามงามงาม สลัดแก้ว สลัดแก้ว นี่ก็จะเป็นสลัดแก้วกับบ่หลายหรอกจ้ะพี่น้องจ๋า ประมาณ 20 ต้นนี่แหละ ประมาณ 20 กอเด้อจ้ะพี่น้อง สลัดแก้ว สลัดแก้วใบเขาจะกรอบมากเลยนะคะ ใบเขาสิกรอบมากเลยจ้ะพี่น้อง ใบเขาจะกรอบมากเลย อันนี้ก็ครบ 37 วันนะคะ พี่น้องค่ะ 37 มื้อจ้ะพี่น้อง 37 วันแล้วนะคะ น้องค่ะ เบิ่งเบิ่ง สะออนหลายจ้ะพี่น้อง สะออนหลายนะคะ เบิ่งจ้ะพี่น้อง งามแล้วนะคะ พี่น้อง อันนี้เราเลี้ยงต้นกล้านะคะ เราเลี้ยงต้นกล้าไว้ค่ะ เบิ่งพี่น้องพุ่มบักใหญ่เลยจ้า พุ่มใหญ่ๆเลยนะคะ วู้ สะออนหลายจ้ะพี่น้องเบิ่ง พุ่มใหญ่เลยนะคะ กอบักใหญ่จ้ะพี่น้อง กอบักใหญ่เลยนะคะ สะออนบ่จ้ะพี่น้อง 37 วันนะคะ นั่นก็จะเป็นอีกชุดหนึ่งของเรานะคะ พี่น้อง นี่จ้า Red Oak Green Oak นะคะ Red Oak Green Oak สลัดแก้วจ้า ล็อตนี้จะมี3อย่างนะคะ พี่น้อง อันนั่นคืออันไตน้อยเอาออกจากไอ้นี่ด้วยจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเราใส่8ต้นนะคะ เราใส่8ต้นแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า แล้วเราเอาออกจากตรงกลางมันนะจ้ะพี่น้อง เราออกจากตรงกลางตรงนี้นะคะ นี่จ้ะ เพราะว่ามันหลายโพดจ้ะพี่น้องจ๋า มันเยอะเกินไปเราก็เลยเอาออกนะคะ นี่ เห็นบ่ เราก็เลยปิดรูไว้แล้วจ้ะพี่น้อง เราปิดรูไว้นะคะ เลยซื้อกะละมังมานะคะ แล้วก็เลยเจาะรู เอาซื้อโฟมมาเจาะรูนะคะ ก็เอามาใส่จ้ะพี่น้อง เอาออกกล่องละ2ต้นนะคะ เอามาเลี้ยงไว้ค่ะจ้ะพี่น้องเบิ่ง ซื้อแผ่นโฟมมาแล้วก็ตัดใส่ปากกะละมังนะจ๊ะ อันนี้จะกอใหญ่มากเลยนะคะ จ้ะพี่น้องดูจ้ะ Red Oak Red Oak อันนี้จะเป็นสลัดแก้วนะคะ พี่น้อง อันนี้จะเป็นสลัดแก้วด้วยจ้ะพี่น้อง สลัดแก้วนะคะ ต้นกล้าอ่อนของเรา อันนั้นได้ประมาณ 21 มื้อจ้ะพี่น้อง อันนู้นได้ 21 วันนะคะ ให้ชมบรรยากาศรอบๆ นะคะ พี่น้องคะ บรรยากาศรอบๆ ด้วยจ้า อันนี้ก็จะเป็นขึ้นฉ่ายของเรานะคะ ขึ้นฉ่ายของเฮากำลังเพาะจ้ะพี่น้อง กำลังเพาะนะคะ นี่ก็อีกชุดหนึ่งนะพี่น้อง นี่อีกชุดหนึ่งจ้ะพี่น้องจ้ะ อันนี้อีกหนึ่งชุดนะคะ ชุดนี้ 350 ต้นนะคะ อันนี้นะ 350 ต้นนะคะ จะลงรถ อันนี้คือต้นกล้าเฮาเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า ต้นกล้าของเรานะคะ เราเพาะต้นกล้าไปนะคะ อันนี้เราก็เตรียมไว้ลงต่อจากชุดนู้นนะคะ มีอะไรบ้างที่เราทำไม่ได้ ปลูกไม่ยากนะคะ พี่น้องค่ะ ปลูกไม่ยากเลยค่ะ ก็คอยดูแลคอยใส่ใจเขา เดี๋ยวเขาก็งามเองนะคะ โอเคเด้อค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ตาน้อยก็เอาบรรยากาศสวนผักสวยๆ มาให้พี่น้องเบิ่งเด้อจ้าพี่น้องจ้า